เราสามารถเช็คผมเสียของเราได้ด้วยเสียงเอาละมันก็เลยดูเหมือนสุขภาพดีมันเป็นการหลอกไงชี sensitive มากชีแบบชีโดนนู่นนี่นั่นชีก็แบบพร้อมที่จะเสียตลอดเวลาผมเสียรีบบำรุงด่วนๆนะจ๊ะน้องๆ สวัสดีค่ะทุกคนเอาละวันนี้นะคะเราจะกลับมาในเรื่องของผมผมกันบ้างนะคะเราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับผมมาสักพักหนึ่งก็เลยอยากจะมาป้อนสาระให้ทุกคนไปด้วยเลยในคลิปนี้เอาสาระมาเสิร์ฟสาระน่ารู้มาเสิร์ฟไม่รู้ว่าทุกคนอยากรู้ไหมแต่ว่าเราอยากบอกนะคะชวนทุกคนมาเช็คเส้นผมของตัวเองว่ามันเสียไปถึงไหนแล้ววันนี้จะมาพูดถึงสาเหตุการเช็คแล้วก็รวมไปถึงวิธีการแก้ปัญหาต่างๆด้วยคืออยากจะบอกว่าเท่าที่แก้ม research มานะทำให้รู้ว่าเส้นผมของเราอะชี sensitive มากชีแบบชีโดนนู่นนี่นั่นชีก็แบบพร้อมที่จะเสียตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมผมเราถึงเสียในขณะที่บางคนยังไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยยังไม่ได้โดนความร้อนยังไม่ได้ย้อมผมยังไม่ได้กัดผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ทำไมผมถึงเสียได้วันนี้ก็เลยอยากจะมาเมาทุกคนในเรื่องนี้แล้วก็อยากจะมาชวนทุกคนมาเช็คสภาพเส้นผมไปพร้อมๆกันนะคะอย่างส่วนตัวแล้วเนี่ยแก้มเป็นคนที่ผมเคยผ่านการกัดฟอกสีย้อมมาก่อนที่เห็นเป็นสภาพแบบนี้คือย้อมดำและตัดสั้นนะคะอย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ยจะดูรู้ไหมว่าอะเสียหรือเปล่าเสียหรือเปล่าดูไม่ออกเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการเช็คไปเช็คกันพร้อมๆกันเลย ค่ะ Let's go ก่อนที่เราจะไปเช็คสภาพเส้นผมกันเราจะต้องมารู้ก่อนว่าสาเหตุ คืออะไรสาเหตุที่มันจะทำให้สภาพเส้นผมของเราเสียได้อะมันมีอะไรบ้างมันคืออะไรได้บ้างนะคะเท่าที่ดิฉันไปรีเสิร์ชข้อมูลมานั้นเยอะ มากที่สุดที่มันจะทำให้เส้นผมของเราเสียอันนี้เราจะรวมไปถึงการผมร่วงด้วยนะจะพ่วงผมร่วงไปด้วยแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของผมเสียละกันสาเหตุที่แก้มเลือกมาวันนี้นะคะจะเป็นสาเหตุที่เราสามารถพบเจอกันได้บ่อยชีวิตประจำวันอะเราสามารถพบเจอสิ่งพวกนี้ได้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะแก้มก็เลยอยากจะจำแนกเป็นสามเลเวลนะคะทุกคนก็คือเลเวลที่หนึ่ง สอง สามเรียงตามลำดับไปเลยน้อยเลเวลหนึ่งแล้วก็สอง สามตามลำดับความความเสียนะคะมาเริ่มกันแต่เลเวลแรกเลยไหมเลเวลแรกเนี้ยอันเนี้ยมันจะยังมองไม่เห็นถึงความเป็นรูปธรรมขนาดนั้นว่ามันจะทำให้ผมเสียแบบเสียตอนนี้เสียเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตซะมากกว่าเลเวลแรกนะคะการมัดผมแน่นเกินไปอะค่ะทุกคน <laughs> มัดผมแน่นเข้าไปมันจะนำไปสู่ผมร่วงใช่ปะเหมือนหนังยางมันก็จะไปบีบเส้นผมแล้วมันจะทำให้ผมแบบหักกรอบใส่หมวกใส่วิกออกไปนอกบ้านโดนมลภาวะโดนแดดโดนฝุ่นโดนลมสระผมด้วยอุณหภูมิของน้ำคือมันเป็นเลเวลที่บางทีเราก็เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้อง ออกไปเจอแดดอย่างเงี้ยเลี่ยงได้ไหมให้พระอาทิตย์หยุดส่องได้ไหมไม่ได้ถูกป่ะคือมันเป็นการแบบใช้ชีวิตทั่วไปอะแก้มก็เลยจัดสรรให้มันเป็นเลเวลแรกๆนะคะว่ามันจะนำไปสู่ผมเสียผมขาดในเลเวลแรกที่มันจะไม่รุนแรงมากปกติทุกคนสามารถเจอกันได้เลเวลที่สองเนี่ยมันจะมีความรุนแรงขึ้นมานิดนึงมันจะเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นเราเริ่มไปกระทำมันแก้มจะจัดอยู่ในหมวดที่สามารถเลี่ยงได้แต่ไม่เลี่ยงเช่นตัดผมโดยใช้กรรไกรธรรมดาเอาละใครใครเอ่ยตัดผมโดยใช้กรรไกรธรรมดาใครคะเนี่ยหนูเองค่ะพี่ๆถ้าเกิดว่าใครได้ดูแบบคลิปแก้มตัดผมแบบในหลายๆคลิปอะแก้มไม่ค่อยใช้กรรไกรตัดผมเลยมีคลิปล่าสุดที่แก้มมาตัดผมแล้วแก้มแบบได้กรรไกรตัดผมมานั่นแหละเป็นคลิปที่แก้มแบบได้มาตัดผมโดยการใช้กรรไกรตัดผมแบบจริงๆแบบของแท้กรรไกรตัดผมมันก็ทำมาเพื่อกรรไกรตัดผมทุกคนเข้าใจปะมันก็ต้องใช้กรรไกรที่มันเป็นกรรไกรเฉพาะมันไม่สามารถที่จะใช้กรรไกรอะไรมั่วซั่วตัดได้พอตัดไปปุ๊บมีความไม่เท่ากันแหละหนึ่งผมแตกปลายปลายผมเสียปลายผมพังได้เลยนะการสระผมบ่อยการสระผมบ่อยนี่หมายถึงว่าสระผมทุกวันนะการสระผมทุกวันอ่ะมันจะทำให้น้ำมันของหนังศีรษะที่มันจะผลิตออกมาเพื่อบำรุงผมมันเป็นกลไกมนุษย์อะทุกคนการที่เราสระผมทุกวันแปลว่าเราเอาน้ำมันอะที่หนังศีรษะมันกำลังจะมาเลี้ยงเส้นผมอะไล่มันออกไปทุกวันมันเลยทำให้ผมแห้งพอผมแห้งแล้วผมมันไม่มีน้ำมันไปเลี้ยงเส้นผมนำไปสู่ผมเสียได้นะคะทุกคนในเลเวลที่สองนี้มันรวมไปถึงการที่สระผมแล้วผมไม่แห้งแล้วก็นอนเลยหรือหวีผมตอนเปียกด้วยอะไรด้วยนะคะแต่ว่าทุกวันนี้มันก็มีนวัตกรรมที่เรียกว่าหวีผมเปียก wet brush อะไรต่างๆมันก็สามารถหวีได้แต่ว่าเราก็ต้องแบบคอยระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะทำให้แบบผมขาดได้อะไรได้นะคะก็ต้องระวังในเรื่องนี้อ่ะแก้มจะเอาเข้าไปอีกอันนึงจริงๆอันนี้มันอยู่ในเลเวลที่สามแหละแต่ว่าแก้มจะเอาเข้าไปอีกอันนึงก็คือการใช้ความร้อนหนีบผมเอยม้วนผมคือการเลี่ยงได้แต่เราไม่เลี่ยงเพราะว่าเราอยากทำเข้าใจปะโอเคต่อมาเลเวลสุดท้ายเลเวลที่รุนแรงสุดทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่ามันจะคืออะไรมันก็คือการที่เราย้อมผมกัดสีผมนั่นเองการกัดสีผมเป็นการทำลายเส้นผมอย่างรุนแรงที่สุดผมเสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องรอเวลาว่ามันจะเสียพรุ่งนี้มะรืนนี้เสียตอนนี้ค่ะทำตอนนี้เสียตอนนี้นะคะกัดปุ๊บเสียเลยและอีกอย่างหนึ่งที่แก้มรู้สึกว่าเสียเพิ่มขึ้นอีกไหนๆมันก็เสียแล้วใช่ปะก็เสียเพิ่มขึ้นไปอีกกัดผมย้อมผมเสร็จปุ๊บใช้ความร้อนไปอีกเอาละนี่แหละคือเลเวลที่สามคือที่สุดของผมเสียแหละส่วนตัวแล้วนั้นอยากจะขึ้นรูปว่าผมเสียที่สุด ในชีวิตมันเป็นยังไง แก้มย้อมผมมาตลอดตั้งแต่ทำช่องนี้มาก็คือเป็นช่องที่ย้อมผมทำผมอะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้ผมเสียอันนี้ผมขาดเลยแก้มจะตั้งชื่อหมวดว่าเราตั้งใจทำมันเราตั้งใจทำเลยมันไม่ใช่แค่ว่าเลี่ยงได้แต่ไม่เลี่ยงนะมันก็คือเลี่ยงได้แต่ไม่เลี่ยงบวกกับตั้งใจด้วยตอนนี้สามารถมาคอมเมนต์เมาส์กันได้เลยนะคะว่าเราอยู่ในเลเวลไหนกันอันนี้เรามาพูดถึงแค่สาเหตุนะทุกคนสาเหตุที่ทำให้ผมเสียมันมีเยอะมากอยากจะขอแทรกในเรื่องของผมร่วงนิดนึงนะคะผมร่วงเนี่ยเป็นกันใช่ไหมจ๊ะหนูหนูเป็นกันใช่ไหมลูกผมร่วงเต็มพื้นห้องคือแบบกวาดห้องแล้วแบบหุยผมเป็นกระจุกฉันรู้สึกว่าเส้นผมทางหัวอยู่ที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยแกเป็นโดยปกติทั่วไปแล้วทุกคนจะผมร่วงวันละไม่เกินหนึ่งร้อยเส้นหนึ่งร้อยเส้นนะทุกคนแต่วันที่สระผมมันจะร่วงไม่เกินสองร้อยเส้นนะคะทุกคนทุกคนลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองเบื้องต้นก็ได้นะลองสังเกตดูว่าแบบเราผมร่วงมากหรือน้อยเช่นแบบ
ตอนหวีผม ผมมันร่วงติดหวีไหม ตอนสระผมผมมันแบบหลุดออกมาที่มือเยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งถ้ามันเยอะกว่าปกติหรือน้อยถ้าน้อยเราก็ปัดไปเลยว่ามันปกติถูกป่ะแต่ว่าถ้ามันเยอะกว่าปกติหรือร่วงออกมาเป็นกระจุกอันนี้เราก็มาดูที่สาเหตุกันได้นะคะว่ามันเป็นสาเหตุเกิดจากอะไรแก้มเป็นคนหนึ่งที่ผมร่วงเยอะมากเหมือนกันนะคะสาเหตุที่เราจะสามารถเจอได้ในการผมร่วงก็คืออาจจะเป็นเพราะกรรมพันธุ์หรือเปล่าฮอร์โมนยาที่ใช้โรคประจำตัวการลดน้ำหนักการใช้ยายาที่เรากินอ่ะบางทีเราจำเป็นที่จะต้องกินยาพวกยารักษาโรคหรือบางทีมันมีผลข้างเคียงอะไรเงี้ยความเครียดนอนดึกเอาจริงๆนอนดึกนี่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเราผิดปกติหลายอย่างเลยบางทีรวมไปถึงแพ้แบบ haircare ที่เราใช้อะไรเงี้ยอันนั้นคือสาเหตุแบบเยอะมากรอบตัวนะคะที่มันจะทำให้ผมเราร่วงมากร่วงน้อยแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันรู้สึกผิดปกติร่วงผิดปกติร่วงเยอะเกินบางทีเราหาสาเหตุแล้วเราแก้ไขแล้วมันยังไม่หายร่วงเลยอะพบแพทย์ได้เลยนะคะเพราะว่าการผมร่วงยิ่งร่วงเยอะ มันจะนำไปสู่แหละหัวล้านหรือเปล่าหรืออะไรเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่าตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องไปหาหมอนะคะเข้าสู่เนื้อหาหลักของคอนเทนต์นี้ของคลิปนี้นะคะการเช็คสภาพเส้นผมของตัวเองว่าเสียไปถึงไหนแล้วเราจะมาวิเคราะห์เส้นผมของตัวเองกันคือทุกคนดูตอนนี้ทุกคนเช็คไปพร้อมๆกันเลยนะแต่ว่าวิธีที่เราจะพูดต่อไปเนี้ยคิดว่าทุกคนน่าจะเคยทำเคยลองเคยเห็นกันผ่านๆตาในเน็ตในเว็บแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้ใครยังไม่เคยลองก็มาลองพร้อมๆกันในคลิปนี้นะคะวันนี้แก้มยกมาให้หลายๆวิธีนะคะวิธีแรกเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดอะทุกคนจับช่อผมมาถึงช่อแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งลูดว่า มันมี texture ยังไง ถ้าเราลูดไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่าลื่น ลื่นเรียบ ไม่รู้สึกว่าแบบมันสักๆที่มือเลยอะอันนั้นคือผมสุขภาพดี ใครที่มีสภาพเส้นผมแบบนั้น อันนั้นคือผมสุขภาพดีเลย แต่ถ้าใครลูดไปแล้วรู้สึกแบบจะสักๆที่นิ้วอะมันจะแบบ มันจะไม่ลื่น คือมันจะไม่ลื่น มันจะขรุขระอะไรอย่างนั้น มันจะขรุขระ ก็คือแปลว่านั้นนะคือผมเสียนะ คืออย่างผมแก้มเนี้ย ผมแก้มก็คือผมมันจะเรียบแค่โคน แล้วก็ตรงช่วงแบบช่วงปลายๆท้ายๆผมตรงเนี้ย ก็จะมีความว่าแบบขรุขระแหละ เพราะว่าช่วงปลายผมตรงนี้ของแก้มคือมันแบบมันเคยกัดสีผมมาก่อนอะลองดูทีมงาน <laughs> ทีมงานให้ test อะอย่างเงี้ยเรียบ อันนี้คือไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาก่อนเลย มันก็จะแบบมันก็จะเรียบๆ อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดกับการเช็ค เราก็ลองเช็คดูว่าแบบสภาพเส้นผมเราอ่ะมันเรียบหรือมันขรุขระ ถ้ามันเรียบลื่นแปลว่าผมสุขภาพดี แต่ถ้ามันขรุขระจับแล้วมัน texture มันสักๆที่นิ้วมือหรืออะไรก็ตามก็คือผมเสียรีบบำรุงด่วนๆนะจ๊ะน้องๆ คือต้องบอกงี้ว่าเส้นผมของเราอ่ะ คือแก้วก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องเส้นผมในเชิงลึกเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเบื้องต้นที่แบบเป็นความรู้รอบตัวอะไรอย่างงี้เนาะ ว่าเส้นผมของเราอ่ะมันมีเกล็ดเหมือนปลา เหมือนเกล็ดไว้ห่อหุ้มเนื้อผมอีกทีหนึ่งอ่ะ คือเส้นผมมันจะเป็นมันจะมีสามชั้น ก็คือเกล็ดผม เนื้อผม แล้วก็แกนผมอยู่ข้างใน มันจะมีสามชั้นนี้ มันเล็กมาก เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยแบบเนื้อตาของเรา ถ้าเป็นคนที่เส้นผมที่มีสุขภาพที่ดี เส้นผมปกติอะเกล็ดผมที่ว่าที่มันเหมือนเกล็ดปลา มันจะปิด มันจะห่อหุ้มเนื้อผมของเราไว้ อันนี้คือสภาพผมที่ดีนะคะ คือเกล็ดผมปิด แต่ถ้าคนที่ย้อมสีผมหรือผมเสีย ผมแห้งผมอะไรคือผมเสียจากเป็นงี้ใช่ปะมันจะเปิด แล้วมันก็เปิด ยิ่งเสียเกล็ดผมตรงนี้มันก็จะถูกทำลาย หน้าตามันเป็นอย่างนี้ หน้าตาน่าเกลียด หน้าตาสยอง หน้าตาเกล็ดผมที่แบบมันเปิดออกอะไอตัวเกล็ดผมอะจริงๆแล้วมันคือแบบเกราะป้องกันไม่ให้เนื้อผมถูกทำลายใช่ปะแล้วมันก็เป็นตัวที่ดูดซึมสาร ถ้าเราบำรุงไปตัวบำรุงเคราตินบำรุงอะไรไปก็แล้วแต่ไอตัวที่มันเป็นเกล็ดอ่ะมันจะดูดซึมแล้วมันก็เข้าไปบำรุงเนื้อผมของเราไงแต่ถ้าเราไม่มีเกล็ดหรือเกล็ดถูกทำลายหรือเกล็ดถูกเปิดออกอ่ะมันไม่มีตัวดูดซับสารอะไรพวกนี้แล้วนะทุกคนนึกออกปะถ้าเกิดเกล็ดเปิดเมื่อไหร่ก็คือผมเจ๊งไปบำรุงผมโดยด่วนวิธีต่อไปในการเช็คสภาพเส้นผมของตัวเองนะคะเมื่อกี้รูดๆใช่ปะรอบนี้คือเราจะมาเช็คความยืดหยุ่นของเส้นผมกันอันนี้ทุกคนน่าจะเคยลองเคย test กันมาบ้างนะทุกคนลองจับเส้นผมมาหนึ่งช่อนะคะไม่ใช่หนึ่งช่อหนึ่งเส้นก็พออันไหนดีอะอ่ะหนึ่งเส้นอ่ะจับมาหนึ่งเส้นเสร็จปุ๊บทุกคนทำงี้ทำงี้ ดึงดึงงี้ดึงดึงถ้ารู้สึกว่ามันหยุ่นหยุ่นแปลว่าอันนั้นเส้นผมสุขภาพดีมันยังมีความยืดหยุ่นของเส้นผมอยู่แต่ถ้าดึงไปแล้วเราตึกมันจะเป็นตึกตึกมันไม่หยุ่นมันเหมือนแบบเราดึงเส้นเอ็นที่มันไม่ยืดอ่ะอันนั้นคือผมเริ่มเสียละเนี่ยอย่างของแก้มเนี้ยคือมันไม่ยืดก็ไม่รู้ว่าวิธีนี้มันจะเห็นผลไหมแต่แก้มรู้สึกว่าถ้าคนที่เส้นผมหนาสุขภาพค่อนข้างดีอ่ะลองเช็ควิธีนี้ดูแก้มว่ามันน่าจะแบบยืดหยุ่นได้ดีแต่คือผมแก้มอ่ะเป็นผมที่เส้นเล็กเส้นเล็กแบบเล็กมากอ่ะเป็นผมที่เส้นเล็กแล้วก็บางมากวิธีนี้อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นผลชัดเท่าไหร่ ไปวิธีต่อไปกันเลยดีกว่าก็คือทุกคนจับมาหนึ่งช่อเสร็จปุ๊บมัดปมค่ะ แป๊บนึงนะทำไงวะ อ่ะ มัดปมให้มันได้อย่างนี้เห็นปะพอมัดปมเสร็จเราลองคลายว่าปมมันจะคลายไหมนะคะหนึ่งสองสาม ปมคลายนี่คือฉันผมสุขภาพดีหรอเอามาอีกรอบอันนี้คือมัดปมแล้ว แล้วก็ลองคลายนะหนึ่งสองสาม ผมคลายนี่คือฉันสุขภาพดีเลยหรือเปล่าอันนี้ก็คือตัววงเล็บหรือเปล่าไม่รู้นะคะอันนี้เป็นวิธีมัดปมถ้าเกิดว่าคนที่ผมเสียมากๆอะปมมันจะค้างเลยเว้ยมันจะไม่คลี่ออกแบบเมื่อกี้เคยสังเกตเห็นคนที่ถักเปียถักเปียแบบแน่นๆปะแล้วคนที่ผมสุขภาพดีมากๆอะยิ่งเปียแน่นแค่ไหนเปียก็คลายอยู่ดีอะไรอย่างนั้นอะเออแต่ถ้าคนที่แบบว่าทำสีผมหรือผมเสียถักเปียก็คือแน่นแค่ไหนก็คือแน่นอยู่อย่างนั้นแน่นแบบแน่นเลยเอาละวิธีนี้เห็นผลไหมไม่ไม่รู้อ่ะอันต่อไปก็คือเรามาทดสอบแรงโน้มถ่วงของโลกกันอ้าวยิ่งใหญ่อลังการเราจับมาหนึ่งช่ออีกเหมือนเดิมดูว่าผมที่เราหยิบขึ้นมามันค้างบนอากาศหรือเปล่าอย่างเงี้ย คือปลายผมอ่ะมันทิ่มลงข้างล่างคือมันตามแรงโน้มถ่วงของของของโลกใช่ปะแต่ถ้าเราหยิบผมขึ้นมาแล้วผมมันเป็นแบบเป็นตั้งเป็นกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือผมเสียถ้าเป็นสภาพนี้นะคือผมเสียแต่ถ้ามันทิ้งดิ่งลงมาตามแรงโน้มถ่วงอะแปลว่าผมดี วิธีเนี้ยอาจจะใช้ไม่ได้กับคนที่ผมหยิกผมหยักโศกต่างๆคนที่เป็นผมหยิกอะอย่างแก้มเป็นคนผมหยิกอันเนี้ยสภาพผมตอนนี้ของแก้มคือหนีบผมตรงมันก็เลยดูเหมือนสุขภาพดีมันเป็นการหลอกไงแต่จริงๆแล้วมันก็จะจะมีความชี้บ้างอะไรบ้างโดเดบ้างอะไรบ้างกลางอากาศบ้างมีบ้างคนที่ผมหยิกอะเส้นผมมันจะทับกันมันจะเกยกันมันเลยทำให้แบบผมมันค้างกลางอากาศได้วิธีนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับพวกคนผมหยิกที่มันหยิกแบบคนที่หยิกแบบหยิกหยิกแบบมาม่าธรรมชาติหรือแบบคนที่ผมหยิกแบบฟูอะไรอย่างนั้นอะมันก็ดูเหมือนผมเสียใช่ปะแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยก็ได้แต่เกิดมาเป็นคนผมหยิกมันก็ดูผมเสียวิธีนี้อะสำหรับคนผมตรงแล้วกันลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้ว่าแบบผมมันทิ้งไหมผมมันดูมีน้ำหนักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีเนี้ยจริงๆอ่ะวิธีการเช็คอ่ะมันจบละแต่ว่าแก้มแถมให้อีกหนึ่งอันก็คือเราสามารถเช็คผมเสียของเราได้ด้วยเสียง เสียงตอนเราหวีผมอะถ้าเกิดว่าเป็นผมที่ลื่น นุ่มลื่นสวยทิ้งมีน้ำหนัก เราจะหวีผมแบบเสียงเงียบกริบเลย มันจะไม่มีเสียง มันจะไม่มีเสียง มันอาจจะมีเสียงของผมที่แบบเป็นเสียงลื่นๆอะเข้าใจปะแต่ถ้ามีเสียงแบบเสียงดังอะเสียงดังอย่างเช่นแบบเสียง อย่างนั้นอะอันนั้นนะคือผมเสีย อันนี้คือวิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งที่ลองเอาไปทำกันดูได้นะคะ แต่ว่าอีกเหมือนเดิมก็คือคิดว่าไม่สามารถใช้กับคนผมหยิกได้วิธีนี้ วิธีทั้งหมดเนี่ยมันใช้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกกับการที่เราจะมาเช็คสภาพเส้นผมว่ามันเสียมากหรือเสียน้อย ถ้าถามว่าในบรรดาที่แกพูดมาอันไหนเช็คได้แบบ confirm สุด คิดว่าน่าจะเป็นข้อแรกรูดผมเช็คว่าแบบมันขรุขระไหมหรือยังไง อันเนี้ยแกรู้สึกว่ามันจริงสุดดูเป็นรูปธรรมมากสุด แต่คืออันอื่นๆอะบางคนผมหยิกบางคนผมตรง บางคนสภาพเส้นผมเส้นเล็กเส้นใหญ่มันไม่เหมือนกันอะวิธีที่แกพูดไปมันใช้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็น panic กลัวว่าตัวเองผมเสียไปถึงไหนแล้ว ลองไปปรึกษาคุณหมอดู คือมันจะมีที่แบบเช็คสภาพเส้นผม เช็คสภาพหนังศีรษะว่าสุขภาพผมกับสุขภาพหนังศีรษะตอนนี้มันมันไปถึงไหนแล้ว มันไปเลเวลไหนอะไรอย่างเงี้ย จะมีความชัดเจนมากกว่า ที่แกพูดมาก็คือจะเป็นเบื้องต้น เราสามารถทำได้เลยตอนนี้เช็คไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ แต่ว่าก็จะบอกก่อนว่ามันไม่สามารถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อาจจะแบบทำให้เราสบายใจการเช็คแบบนี้ก็คือแบบ เอ้ยผมลื่นว่ะอะสบายใจแล้วหนึ่งเรามาหาทางออกกันนะคะ กับเรื่องนี้ที่เราเจอปัญหาผมเสีย ผมแห้ง ผมขาด ผมร่วง ก็คือการใช้ haircare ไง ทุกคนเลือกใช้ haircare ให้ตรงปัญหาที่ตัวเองเจอนะ สมมุติว่าตัวเองผมแห้ง ก็ไปหา haircare ที่ทำให้ผมชุ่มชื่น ใช้ oil อย่างสม่ำเสมอ เดี๋ยวนี้ haircare มีให้เลือกเยอะมากหลายแบรนด์มากๆนะคะ แล้วก็ลองลดใช้ความร้อนดู กินพวกไบโอติน เป็นวิตามินที่บำรุงเรื่องผมเล็บผิว มันจะเสริมสร้างเคราตินในเส้นผม เคราตินอ่ะมันจะเป็นโครงสร้างในเส้นผมของเราอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันแข็งแรงผมเราก็จะสุขภาพดี กินวิตามินตัวนี้เราก็จะช่วยให้สุขภาพผมดีขึ้นได้นะคะ หมักผมย้อมผม ย้อมผมยังจะย้อมผมอีก ทรีทเมนต์ผมลองไปเข้าสปาดูไหมเอออาทิตย์ละครั้งไหมหรือยังไง ถ้าสมมติว่ารู้ตัวว่าตัวเองจะต้องใช้ความร้อนบ่อยๆ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ haircare มันแบบมีเยอะให้เลือกเยอะมากใช่ปะมันก็จะมีตัวที่บำรุงก่อนใช้ความร้อน โดนความร้อนแล้วเรารู้สึกไม่แย่มาก เออเราบำรุงแล้วนะเออเรื่องง่ายๆเลยก็คือแบบเป่าผมให้แห้ง ผมแห้งก่อนนอนสระผมเราจะใช้สระผมแบบอุณหภูมิปกติจะไม่ใช้น้ำอุ่นและใช้น้ำเย็นจัดนะคะ เราจะต้องใช้อุณหภูมิที่ปกติ อุณหภูมิห้องอะหนังหัวเราสภาพเส้นผมเรามันต้องการน้ำที่เป็นอุณหภูมิปกติ แล้วก็แบบสมมติว่าเราย้อมผมมา เยอะแล้วใช่ปะผมมันไม่หายเสียสักทีอะวิธีที่แก้มทำก็คือการตัดผมตัดไปเลยตัดผมไปเลยเล็มผมไปเลยแล้วจะรู้สึกว่าผมสุขภาพดีขึ้นจริงๆอะเนี่ยคือตัดผมเสียออกไปผมเสียมันก็จะน้อยลงบนหัวเราวิธีการแก้ปัญหามีเยอะมากแล้วก็ haircare มันมีเยอะมากสำหรับคนที่ผมเสียผมแห้งอะไรต่างๆแล้วก็จะบอกว่าแบรนด์แชมพูของแก้มที่กำลังจะ ออกนั้นก็เป็นหนึ่งใน haircare ที่บำรุงผมเสียนะคะทุกคนบำรุงเกล็ดผมเอาละเหมือนแชมพูของแก้มมันจะทำให้ฟื้นฟูสภาพเส้นผมที่มันเสียให้นุ่มสวยได้เอออะไรอย่างนั้นจัดอยู่ในหมวดหมู่ของแชมพูที่รักษาผมแห้งเสียจากการทำเคมีหรือจากการโดนความร้อนปัญหาที่แก้มเจอทั้งหมดเอาไปอยู่ในแชมพูที่แก้มกำลังทำอยู่นะคะถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ใกล้แล้วใกล้จะเปิดตัวแล้วนะคะอีกอึดใจเดียวแบบใกล้จะ final มากๆแล้วนะคะก็รอกันหน่อยนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนสภาพผมทุกคนจะต้องดีไปด้วยกันนะคะโอเคไหมคือผมเราต้องสวยคือหน้าส่งผมผมส่งหน้าเข้าใจยังมันจะต้องสวยนำกันมันจะต้องมีความส่งเสริมกันในเรื่องของผมและหน้าอะไรอย่างนี้คือคือผมมันเป็นแบบสิ่งที่มันอยู่แบบบนหน้าเราอะทุกคนบนหัวเราจุดสูงสุดบนร่างกายอะอยากจะให้ทุกคนแบบดูแลสภาพเส้นผมกันให้ดีนะคะอย่าให้ผมเสียไว้นานๆเพราะว่าพยานผมเสียไว้นานมันจะบำรุงยากกว่าเดิมนะคะทุกคนและทั้งหมดนี้นะคะก็มาเมาส์มอยมาป้อนความรู้มาป้อนสาระคลิปนี้ก็จะแบบว่าสาระจุกๆจริงๆมันก็แบบเป็นการทำ research ที่หา search ได้ทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าแก้มเอามารวบรวมให้ฟังในคลิปนี้คือฟังแก้มพูดน่าจะแบบเข้าใจเห็นภาพมากกว่าหรือเปล่าเอออะไรอย่างนั้นถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรหรือคลิปต่อๆไปอยากให้ทำอะไรก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะลองมาคอมเมนต์กันดูนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ